ว้าว สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้มอริสก็มาอยู่ที่ บ้านแพ้วนะครับ มาที่พักที่พักหนึ่ง ซึ่งเป็นที่พักที่ ผมชอบ ที่จะมาพักที่นี่ เพราะว่าที่นี่เนี่ยบรรยากาศเป็นแบบว่าบรรยากาศเงียบสงบพักผ่อนแบบสบายๆเลยนะครับ ไม่มีความเสียงรบกวนเสียงรถเสียงอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยนะครับ และที่นี่ก็คือนี่เลยครับ บ้านลีลาไทย บ้านนี้อยู่ที่อำเภอ บ้านแพ้วนะครับ ซึ่ง จุดเด่นของที่นี่ก็คือว่าความเงียบสงบ การได้พักผ่อนที่เต็มที่ และถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ชอบไปไหว้พระทำบุญตักบาตรหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ที่นี่เนี่ยด้านซ้ายมือเนี่ยผมเนี่ยจะเป็นคลองดำเนินสะดวก ซึ่งจะมีพระเนี่ยนะครับพายเรือมารับ บิณฑบาตทุกๆเช้า แล้วก็มีเรือนั้นเห็นไหมครับ ที่เขาเขียนว่าครัวลีลาไทย ซึ่งตรงนั้นเนี่ยสามารถที่จะนั่งทานอาหารสั่งอาหารไปทานและเรือเนี่ยจะล่องไปไหว้พระหลวงพ่อโตวัดหลักสี่อะไรอย่างเงี้ยสามารถไปได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้ตัวผมเองเนี่ยมาตอนนี้ก็เย็นมากแล้วนะครับ เราไปดูที่พักกันดีกว่านะครับ ว่าที่พักที่นี่เขาน่ารักอย่างที่ผมแนะนำหรือเปล่าน่ารักขนาดไหนไปดูกันครับ ตอนนี้มายืนอยู่ที่พักของผมแล้วนะครับ ตามขึ้นมาเลยครับมา ต้องอธิบายนิดนึงนะครับว่าที่พักเนี่ยนะครับในชั้นหนึ่งเนี่ยอันนี้เนี่ยจะเป็น special ก็คือมีห้องด้านซ้ายกับมีห้องด้านขวา และผมเนี่ยพักห้องด้านขวาทีมงานผมจะพักห้องด้านซ้ายนั่นเดี๋ยวเราไปดูกันห้องด้านขวามีอะไรมั่ง มาเลยจ้า เห็นไหมครับบรรยากาศของห้อง แม่ สบายจริงๆเลยนะครับซึ่งสไตล์ของห้องเนี่ยก็จะเป็นห้องที่บรรยากาศแบบว่าไทยๆสไตล์ไทยๆประกอบไปด้วย สีหลักก็คือสีน้ำตาลของไม้นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นที่นั่งปลายเตียงนะครับแล้วก็ที่ประดับอะไรทั้งหลายแหละเท่านั้นยังไม่พอที่นี่มีความน่ารักอยู่ตรงนี้ครับมาตามมาดู นี่ครับเข้ามาในห้องนี้ ด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นห้องน้ำซึ่งแบบว่า บรรยากาศดีๆห้องน้ำนะครับ เท่านั้นยังไม่พอที่ผมบอกว่าเป็น ความน่ารักของที่นี่ก็คือเขาทำห้องใต้หลังคาด้วยครับลองขึ้นไปดูกันสิครับ ว่าห้องใต้หลังคาเขาจะเป็นยังไง ห้องนี้ เหมาะมากที่ใครจะแบบว่ามาปลีกวิเวก หรือทำกิจกรรมเฉพาะส่วนตัวอะไรเงี้ยนะฮะเพราะห้องก็จะแบบว่าข้างล่างนี่ก็จะเป็น ที่นอนนะฮะ ข้างบนก็จะเป็นที่นั่งเล่น หรือบางคนก็อาจจะมาปลีก สวดมนต์ อธิษฐานหรือ เล่นไพ่ แล้วแต่ว่าคุณจะใช้ห้องนี้เป็นอะไร แต่ผมแนะนำว่ามันเก๋ดี ผมชอบ ทุกห้อง จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือห้องเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นั่นก็คือ มีหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องนี้น่าพักมากนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ ก็สามารถมาได้เลยนะครับ เขาให้บริการได้น่ารักมากและคนที่นี่เป็นกันเองมากๆครับ อย่าลืมนะครับ บ้านลีลาไทยที่พักอีกที่หนึ่งที่คุณควรจะต้องมาพักผ่อนอยู่ไม่ไกลไม่ไกลกรุงเทพด้วยนะครับ ที่บ้านแพ้วนี่เอง เจอกันนะจ๊ะ และแล้ว ผมก็ต้องลาจากที่พักที่นี่แล้วนะครับ ขอบอกว่าเมื่อคืนนี้นะครับ เป็นวันที่ผมเนี่ยนอนพักผ่อนที่นี่ได้สบายมากๆเลยครับ เริ่มจากที่นอน ที่นอนนี่แบบว่า พอดีสำหรับการนอนของผมมากๆเลยนะครับ รวมทั้งบรรยากาศในห้องพักด้วยนะครับ เรียกว่าคือหลับผมหลับตั้งแต่4 ทุ่มตื่นมาอีกทีประมาณ6 โมงคือแบบว่าชาร์จพลังเต็มปรี่มากๆเลยนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าบรรยากาศที่นี่เนี่ยเงียบสงบเป็นธรรมชาติ ต้องบอกก่อนว่ามันอยู่ในสวนมันฉะนั้นมันก็จะมีเสียงนกเสียงอะไร ซึ่งมันเป็นเสียงธรรมชาติ หลายท่านอาจจะแบบว่าไม่คุ้นชิน แต่ผมอยากจะบอกว่าลองมาสักครั้งสองครั้งแล้วคุณลองเรียนรู้นะการที่จะอยู่กับธรรมชาติ เสียงที่มาจากธรรมชาติตื่นเช้ามามีเสียงนกร้อง มีเสียงธรรมชาติตอนกลางคืนมีเสียง จิ้งหรีด เรไรร้องระงมอะไรอย่างนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วเวลาอยู่ในห้องพักเราก็สามารถพักผ่อนได้เต็มที่นี่คือบรรยากาศแบบธรรมชาติ ที่นี่เนี่ยสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ดีมากๆเลย ใครที่ชอบมาปฏิบัติธรรมนะครับ ที่นี่เป็นอีกที่หนึ่งนะที่แบบคุณสามารถปลีกวิเวกมาปฏิบัติธรรมมาพักผ่อนอะไรที่นี่ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ และที่นี่เขาก็มีห้องสัมมนาห้องจัดเลี้ยงอะไร ให้คุณสามารถที่จะพาคนมาจัดเลี้ยงสัมมนากันได้แบบว่า ไม่ต้องเยอะนะครับ20-30 คนอะไรอย่างเงี้ย ที่นี่เขามีรองรับให้คุณได้หมดเลยนะครับ ยังไงผมขอแนะนำว่าถ้าเกิดคุณมาบ้านแพ้ว หรือคุณมาที่จังหวัดสมุทรสาครเนี่ยนะครับ ขอแนะนำเลยว่าคุณ แนะนำให้มาพักที่นี่ แล้วคุณจะรู้เลยครับว่าบรรยากาศที่ดีการพักผ่อนที่เต็มปรี่ของมันเนี่ยต้องที่นี่ที่เดียวแหละครับ นั่นก็คือบ้านลีลาไทยครับ